มันเป็นตาแซ่บนี่ นั่นล่ะป๊าด ป๊าด เออซ้ำนี่ล่ะพอดีเออเอ้ยยางเออกระดาษให้หยังแม่นบ่บ่แม่น <laughs> แซ่บบ่เฒ่า <laughs>
ยายหลิ่งเด้
ก็แซ่บคือกันล่ะ
แว่ล่ะ
<laughs> จะถือกินกระเด็นโว้ยข่อยบ่บายได้อเฒ่าเอ้ยกินล้วน ข่อยปรารถนาบ่ถึงทุเรียนดอก เอากินเนี่ย
<laughs>
<laughs> ปรารถนาบ่ถึงทุเรียนดอกเอากินกินเอาเปิดเปิดกินแม่เจ็บ
นี่ครับ อยากซิมบ่แม่ อืม
ก็จะกินนะเถอะ น่ากินเลยนะนี่
ขนมเย็นให้เขาปั้นกิน แม่งถึงนะ เฝ้าไหล อยู่ไกลแท้น้อคือว่านี่คือเอาหลายแท้น้อ อีพ่อแม่เอ้ยผัดมาในเถาะ
พ่อ
ครับ
ทุเรียนเหมือนไปครับ
ทุเรียนพ่อกินสามในแล้วมื้อเช้านี่
กินกับหยัง
กินแต่กับข้าวเหนียวคำหนึ่งแล้วใส่ กินข้าวเหนียวนำกับข้าวเหนียวพร้อม
สุกพอดีวะพ่อ
พอดี เละเละก็เมื่อวานนี่อยู่ อีแม่ว่าเหม็นเหม็นว่านั่น
เลยเฝ้ากินเบิดเลยวะพ่อ
<laughs> วายกินหมดแต่มื้อเช้านี้